ถ้าไม่มีธรรมนี่จะไม่รู้จักพอ ต่อให้รวยล้นฟ้าขนาดไหนก็รวยเถอะ แต่จะหาความพอไม่มี คนนั้นก็จะเป็นหนี้จนตาย คือไม่รู้จักทำลายตัวที่เป็นเชื้อ คือมีจนกระทั่งว่ามีเกินกว่าใครไหนๆ แล้วก็ยังไม่รู้จักพออีก ทั้งๆ ที่ความเป็นความตายมันก็รออยู่วันข้างหน้า นี่คือไม่รู้จักตัวตนไง เพราะนั้นธรรมะจะเป็นสิ่งที่จะเข้าไปค้นหาตัวตนของเจ้าของแต่ละคนละคนละคน แต่ละหน้าที่หน้าที่หน้าที่อีกด้วย ไม่ว่านักบวช ไม่ว่าฆราวาส ไม่ว่าสัตว์โลกทั้งหลายที่เกิดมาเนี่ย เราจะเอาอะไรเป็นที่พึ่ง พึ่งทางโลกเราก็รู้กันทุกคน ต่างคนต่างมีหน้าที่การงาน มีหน้ามีตาในสังคม หรือแม้แต่ไม่มีหน้ามีตาในสังคม แต่ก็มีหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบชีวิตเจ้าของ มันก็รู้กันทุกคน ยิ่งใครมีธรรมะคนนั้นยิ่งได้เปรียบ เพราะธรรมะเป็นของควบคู่กันไปกับของโลก ธรรมะก็ไม่ต่างอะไรกับ ถ้าเปรียบไฟกำลังไหม้ไปทั่วทุ่ง ไม่มีน้ำเป็นเครื่องดับเลย ไฟก็จะต้องลามไปที่ถึงที่สุด มีเชื้อตรงไหนจะลามไปที่นั่น ถ้ามีเบรก ถ้ามีน้ำเป็นเครื่องดับ ไฟก็จะไม่ลุกลาม ถ้าใครมีธรรมะประจำจิตประจำใจ ความโลภก็จะพอประมาณบ้าง หรือให้รู้จักประมาณ